เคยมีใครสงสัยไหมคะว่าตำแหน่งของสิวบอกโรคได้จริงหรอเภสัชเฌอเอมก็เป็นคนหนึ่งค่ะยอมรับเลยว่าเป็นคนหนึ่งว่าสงสัยเหมือนกันว่ามันบอกได้จริงๆเหรอ บางทีสิวขึ้นแต่ว่าร่างกายของเราก็ปกติไม่เห็นจะเจ็บป่วยอะไรเลยแล้วมันบอกโรคยังไงเหรอตรงจุดนี้เภสัชเฌอเอมไปหาข้อมูลมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนจากสถาบันโรคผิวหนังกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขค่ะจริงๆแล้วเขาบอกว่าสิวไม่ได้บอกว่าเกิดโรคอันนั้นอันนี้อยู่นะคะแต่สิวมันเกิดจากความผิดปกติของรูขุมขนแล้วก็ต่อมเหงื่อค่ะทุกคนมันสัมพันธ์อยู่สี่กระบวนการด้วยกันนะคะนั่นก็คืออันที่หนึ่งมีการอุดตันของรูขุมขนค่ะทุกคนข้อที่สองมีการผลิตของต่อมไขมันมีการผลิตไขมันมากขึ้นนั่นเองนะคะทุกคนข้อที่สามเกี่ยวกับเชื้อสิวนะคะที่บริเวณผิวหนังของเรานะคะข้อที่สี่นั้นเกิดกระบวนการอักเสบนั่นเองนะคะฉะนั้น หลายๆคนนะคะก็ หายข้องใจเลยนะคะว่าสิว ไม่ได้บอกว่าคุณเกิดโรคอะไรอยู่นะคะแต่สิวเกิดขึ้นได้ทั่วร่างกายเลยค่ะเพราะว่าร่างกายของเราก็ทุกจุดทุกตำแหน่งมีรูขุมขนมีต่อมเหงื่ออยู่ทั่วไปนะคะส่วนใหญ่มักจะเป็นสิวบริเวณใบหน้าใช่ไหมล่ะคะแผ่นหลังใช่ไหมล่ะคะตรงหน้าอกใช่ไหมล่ะคะไหนใครเป็นสิวบริเวณไหนบ้างคะทักคุยกับเภสัชเฌอเอมค่ะแล้วเราจะได้เริ่มการรักษากันได้ถูกต้องค่ะบ๊ายบาย